บางคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะฮะพระอาจารย์ผมเห็นบางคนก็อารมณ์นะพอเห็นพระหน่อยก็อยากจะว่าอยากจะอะไรเห็นมาเรื่องของวัตถุมงคลหน่อยก็บอกว่าพระสร้างวัตถุมงคลอะไรแบบเนี้ยนะฮะพระอาจารย์ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่บวชมาเนี่ยพระอาจารย์กี่พรรษาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผม16ครับ
16 พรรษานะ
16พรรษา
16 พรรษาปัจจุบันพระอาจารย์เป็นสมภารเจ้าวัด
ครับ
นะฮะดูแลเป็นสมภารตั้งแต่กี่พรรษา
พรรษาที่5หรือที่6ปี56ครับ
ปี56นะก็ได้เป็นสมภารแล้ว
ก็10 ปี ครับ
นะตอนมาเป็นสมภารวัดนี้เนี่ยตอนนั้นวัดเป็นยังไงบ้าง
ประมาณ ก็ ยังโหมันก็บอกลำบากเพราะว่าเราอยู่กลางทุ่งอ่ะ
กลางทุ่ง
กลางทุ่งหนึ่งอยู่กลางทุ่งสองก็มันก็คนถ้าเอาคน เข้ามาทำบุญก็ยากอะโยมมันยากหน่อยเราต้องหาจากข้างนอกถ้าเปรียบเทียบเอาง่ายๆเลยโยม
ยาก ครับ
ไปดูย้อนดูคลิปวิดีโอของหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐิน
ครับ
สภาพวัดเกินกฐินเมื่ออดีตของพ่อเพี้ยนกับวัดผมคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเลย
ใช่
แบบประมาณอย่างนั้น
ประมาณอย่างนั้น
คือท้องไร่ท้องนาเลย
อย่างนั้นเลย
อ๋อฮะ
ถ้าคลิปเก่าๆพ่อเพี้ยนสมัยหนุ่มๆที่ท่านถ่ายลงที่ว่ารายการอะไรเอามาลงนะ
ครับ
นั่นแหละแล้วโยมลองไปดูเหมือนกันเลย
ครับ
เหมือนกันเลย
ฮะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยพระอาจารย์ที่พระอาจารย์อยู่แล้วก็พัฒนาวัดมาก็ส่วนใหญ่ก็วัตถุมงคล
ก็คือวัตถุมงคลเป็นหลักเมื่อวัตถุมงคลเป็นหลักเนี่ยคนมันเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็มีหลายรูปแบบที่เข้ามาแล้วก็จะมีข้อคิด
ครับ
เข้ามาแรกๆโยมเหมือนเราใช้เหยื่อเอาเนี่ยเป็นเหยื่อตกปลาโยม
ครับ
เมื่อเราเข้ามาแล้วปุ๊บเราก็สามารถบอกได้สอนได้ บอกแนวทางการดำรงชีวิตได้ในการเอาหลักธรรมของพระองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละ
ครับ
เอามาเป็นหลักธรรม ในการครองเรือนน่ะของ
ครับ
หลักสูตรของการเรียนของเพราะพระเราเนี่ยเจ้าตายเต้าในการเรียนพระนวกะขึ้นมาก่อน
ครับ
เมื่อการเรียนพระวนกะขึ้นมาถึงจะมีการเรียนนักธรรมตรีโทเอก
ครับ
ก็เอาตัวนี้แหละมาใส่ในสังคมปัจจุบันบวกกับ เทคโนโลยีบวกกับ ให้เขาเห็นภาพโดยง่ายโดยการเอาหลักสูตรของการได้เห็นภาพโดยง่ายเข้ามา
ครับ
บวกกับธรรมะของพุทธเจ้าในขีหิปฏิบัติขีหิปฏิบัติก็คือการครองเรือนของบรรพของคฤหัสถ์
ครับ
ว่าเราจะต้องเป็นแนวทางยังไงในการให้เขาไปใช้
ครับ
ก็สอนเขาไปในตัวเมื่อเขาสอนไปในตัว มันก็เป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งเขาเข้าวัดมาได้มีความสบายใจ
ครับ ครับ
สบายใจแต่ถามว่าบางคนเขาก็มี ข้อกังขาว่าพระเราจะต้องนั่งสมาธิทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำนู่นทำนี่โยมคือมันได้อะคือพระเนี่ยเขาทำของเขาอยู่แล้ว
ครับ ทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วแต่เขาจัดสรรเวลาของเขาถูก ใช่ไหม
ครับ
ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเจริญสมาธิสมาธิเนี่ยเขาเจริญของเขาอยู่แล้ว
ครับ
เขามีสมาธิของเขาเป็นที่ตั้งอยู่แล้วเขาอยู่แล้วเขาถึงรองรับอารมณ์ของคนที่มาได้
ครับ
โยมไหมว่าคนมาเนี่ยโยมมันโหโยมมันมาเนี่ยหลากหลายมากโยมบางคนมาเนี่ย
หลากหลายไหมฮะ
เรื่องนู้นเรื่องนี้วันหนึ่งโยมถ้ามานั่งเนี่ย เรื่องเนี่ยมีแต่เรื่องทำมาหากินทั้งนั้นโยม
อืม
ทำมาหากินเรื่องปากท้องเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั่นเรื่องทุกอย่างโยมเข้ามาในถ้าเราไม่มีสมาธิไม่มีอะไรมาเราจะรองรับอารมณ์ของบุคคลได้ไหม
ครับ
หนึ่งนี่สมาธิแต่เราสมาธิเราควบคุมได้ขนาดไหนแต่ว่าเขาบอกแล้วยังมีข้อความว่าถ้าเราปล่อยวางด้วยวาจาได้คนอื่นได้ชีวิตเราก็เจริญ
อืม อืม
เราต้องปล่อยวางเราต้องปล่อยวางด้วยวาจาชีวิตเราจะเจริญ
ครับ อืม
เพราะว่าวาจาคนนี่มันคมยิ่งกว่ามีดโกนนะโยม
คมอืม
<laughs> คม
มันเชื่อดเฉือนนะ
มันเชื่อเฉือนโยม
มันเชื่อดเฉือนบางคนก็ไม่ได้ว่าเป็นคนดีอะไรแต่ใช้วาจาที่เชื่อดเฉือน
ใช่ เชื่อเฉือนวาทะ
นะ วาทะ
เหมือนการสอนเนี่ยโยมคนเราเนี่ยสอนใครจะสอนตัวเราได้นอกจากตัวเรา
อืม อืม ครับ
ถ้าเรายังสอนตัวเราไม่ได้จะไปสอนคนอื่นแต่บางคนได้สอนคนอื่นชัดๆเป็นแนวทางเลยแต่ตัวเองยังทำอะไรไม่ได้
อืม เออ
เหมือนฝาน
ไอคนแบบนี้มีเยอะนะ
โอ้เยอะโยม
อ่าฮะ
แล้วไม่ยอมรับฟังเหตุผลจากบุคคลนี้ด้วย
ครับอืม
เหมือนฝานนะโยมเราเปรียบเทียบเหมือนฝานเหมือนหลวงปู่เจี๊ยะน่ะ
ครับ
หลวงปู่เจี๊ยะแกทำฝานอย่างเดียวยังมีคนไปว่าแกใช่ไหม
อืม
แกเป็นพระอรหันต์นั่นน่ะทำฝานว่ามีแต่พระไม่เกี่ยวอะไรทำแต่ฝานแต่ ในยะธรรมของฝานที่แกทำเนี่ย แกสอนคนได้มากเท่าไหร่
ครับ
ฝานฟันยังฟันทุกอย่างได้หมดยอดนอกจากด้ามตัวเองฟันไม่ได้
อืม
เนี่ยเปรียบเทียบให้ดูตัวเรา
ครับ
ฟันคนอื่นได้หมด
ฟันคนอื่นได้หมด
ด่าคนอื่นได้หมดแต่ด่าตัวเองไม่ได้
อ่า ด่าตัวเองไม่ได้
ตัวเองถูกเสมอ
ถูกเสมออ๋อฮะฮะเหมือนขวาน
ใช่ นี่คือ เหมือนฝานเลยเปรียบเทียบเหมือนฝานเนี่ยแหละ
เออ เออ
คนเราน่ะแต่ถ้าคนเราเนี่ยรองรับ ในคำพูดของคนนู้นได้คนนี้ได้เอาการปล่อยวางก็คือปล่อยวางด้วยวาจาได้เนี่ย
ครับ
คนเราจะชีวิตเราจะเดินหน้าได้ดีที่สวยงาม
อืม
แต่บางคนพอได้หน่อยก็เอาแล้วโยมนิดหนึ่ง
ครับ
อ่านบรรทัดแรกปุ๊บไปจบบรรทัดสุดท้ายเลวเลย
อืม อืม
จบเลยบางคนไม่ได้ดูหรอกโยมเลื่อนผ่านโหเลวเลย
อ่าฮะ เร็วเลย
เปิดดูแค่ดูภาพ
อืม ครับ
ว่าเขาเลยไปเป็นขบวนการเขาเลย
อืม
พวกนี้ก็เราไม่รู้หรอกบุคคลนั้นจะเป็นอะไร
ครับ
แค่คนเราก็ยังเป็นอริยะบุคคลได้โยม
ครับ
บางคนเราไม่รู้หรอกว่าฆราวาสคนนี้อาจจะเป็นอริยะบุคคลเมื่อเป็นอริยะบุคคลเมื่อเราไปทำมันก็เป็นวาจาทาง เป็น มุทุรุวาจาพวกนี้ทำให้เราตัวเราเป็นบาปขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
อืม
ถามว่ามันก็จะต้องไปชดใช้ด้วยวาจาตัวนี้โยมวาจาตัวนี้เราไม่รู้หรอกก็เพราะว่าตกนรกไปยังไงมันก็ต้องไปเลยโยมอาจจะไปแบบไหน
ครับ อืม
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาถึงบอกว่าสมัยก่อนคนโบราณบอกว่าอย่าไปด่าว่าพระ
อืม
แม้เขาจะดีหรือไม่ดีเราอย่าเพิ่งไปว่า
ครับ
เพราะว่าอย่ามันคือไฟ
อืม
พระคือไฟเพราะว่าไฟสมัยไฟ
ครับ
พระเขาถือศีล
อืม
มากกว่า
ครับ
และเสียสละมากกว่านะโยม
ครับ
เสียสละมากกว่าบางเสียสละมากกว่าหลายๆอย่างนะโยม
อืม ครับ
หลายอย่าง ในการเราเอาการพัฒนาการขบฉัน
อืม
การ แจกไปในสาธารณประโยชน์
ครับ
และการเป็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่มี
อืม อืม
ใช่ไหม
ครับ
บางคนบอกว่าพระดังเดี๋ยวดังเข้าไม่ถึงใครไม่มีใครอยากดังหรอกโยมเพราะว่าดังแล้วเหนื่อย
อืม ครับ อืม
ครูบาอาจารย์สมัยก่อนไม่มีใครอยากดังหรอกเพราะว่าเขาเหนื่อยเขา
ครับ อืม
เหนื่อยเขาแต่ว่าด้วยบารมีท่าน
ครับ
ทำให้ช่วยเพื่อสงเคราะห์ด้วยความเมตตาแต่เมื่อเราทำไปแล้วมีความสุขเราต้องดูด้วยการประมาณตนด้วยแต่นี่คือคำหลักธรรมเมื่อพระพุทธเจ้าสมัยพระพุทธเจ้าก็มีอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
ในการด่าว่าในการตำหนิติเตียนมาเนี่ย
อืม ครับ
สมัยพระพุทธเจ้ามีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้ว
อืม
แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยว่าใครเลย
อืม
ไม่เคยตำหนิใครเลย
แสดงว่ามีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วล่ะ
โอ้แต่ 2,000 กว่าปีอะโยม
เออก็โดนด่าโดนว่ามา
พระพุทธเจ้าโดนด่าโดนว่ามาแม้แต่คนใส่ร้ายว่าพระพุทธเจ้าทำของนางจินจามาวิการท้อง
อืม ครับ อืม
ใส่ความอะแต่วันใดวันหนึ่งความจริงปรากฏ
ครับ
พระพุทธเจ้าโดยการพระพุทธเจ้าไม่เคยเลยว่าจะว่าไม่ใช่ไม่เคยแก้ตัวเลย
ครับ
ก็ใช้ความดีของพระองค์นั่นแหละพิสูจน์เมื่อความดีของพระองค์บารมีของพระพุทธองค์ไงพิสูจน์ก็ให้
อืมอืม ครับ
ท่อนไม้ที่ว่าคิดว่าเป็นท้องหลุดออกมา
อ๋อ
ให้ประชาชนได้เห็น
ครับ
ได้ประจักษ์
อืม
ในการนินทาพระพุทธเจ้าสมัยก่อนพระพุทธเจ้าแม้พระอานนท์เนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์เหมือนพระเลขาเนี่ย
ครับ
พระพุทธเจ้า พระอานนท์ไปดูไปฟังคำนินทาพระพุทธเจ้ามาจากเนี่ยก็เลยบอกให้พระพุทธเจ้าให้ย้ายหมู่บ้าน
อืม
พระพุทธเจ้าก็ตรัสกับอานนท์ว่า ถ้าเราย้ายจากที่นี่ไปแล้วไปโดนนินทาจากอีกที่หนึ่งเราจะต้องย้ายตลอดชีวิตหรือ
อืม เออ ครับครับ
ใช่ไหม เราก็อยู่ที่นี่ทำความจริงให้ปรากฏให้เห็น
อืม
จากน้อยก็เหลือจากมากก็เหลือน้อย
ครับ
จากน้อยเลยก็เหลือให้น้อยลงที่สุด
ครับ
ใช่ไหมเหมือนกับเรามันจะให้ไปหมดหรือให้มันรักเรา100%
อืม
มันเป็นไปไม่ได้โยม
อืม
มันเปรียบเทียบหรือคือเอาพระพุทธเจ้ากับพระเยซูอะโยม
ครับ
คนเราจะรักกัน หมดเลยเป็นไปไม่ได้
อืม
ใช่ไหมมันก็ต้องมีรักบ้างชอบบ้างเป็นธรรมดาแต่เราจะต้องเข้าใจในแก่นสารขนาดไหน
อืม อืม อืม
การวางตัวการประมาณตน ในนั้นประมาณไหน
ครับ
เมื่อเรารู้ว่าเราหน้าที่ของเราเป็นพระเนี่ย
อืม
เราก็จะรู้ว่าเราควรปฏิบัติขนาดไหน
อืม
อันไหนคืออวดอุตริ
ครับ
อันไหนเราเพราะว่าอวดอุตริเนี่ยอุปชาสอนมาอยู่แล้วไม่ต้องให้มีใครสอน
ครับ อืม
ก่อนบวชมาเนี่ยอุปชาสอนมาแล้ว
ครับ
ว่าทำยังไงเราถึงจะปาราชิก
อืม
หนึ่งการเสพเมถุน
ครับ
สองการลักทรัพย์
ครับ
พระเรามีค่าแค่บาทเดียว
อืม
บาทเดียว บาทเดียวนั่นก็คือถ้าเขาไม่ให้หยิบมานั่นก็รุดแล้ว
ครับ
บาทเดียวฆ่ามนุษย์
อืม
ฆ่ามนุษย์ ฆ่ามนุษย์แล้วก็อวดอุตริ
ครับ
อวดอุตริก็คือการบอกของนั้นวิเศษขนาดนั้นวิเศษขนาดนี้อวดคุณวิเศษที่มีในตัวตนเรา
ครับ
นี่คืออวดอุตริพระเขารู้อยู่แล้วว่าหลักสูตรอันไหนอันไหนคืออุตริไม่ต้องฆราวาสมาบอกเพราะว่าเขารู้อยู่ว่าเขาระดับไหน
อืม อืม ครับ
เขาก็จะมาดำรงได้แต่ว่าสมัยนี้พอมาไอ้นู่นมาก็อวดอุตริไอ้นี่มาก็เดรัจฉานวิชา
อืม ครับอืม อืมอืมอืมเออเออเดี๋ยวเออเนี่ยคำเนี้ยฮะเดรัจฉานวิชาเนี่ยพระอาจารย์มาเห็นแหมแสดงความคิดเห็นกันจังแล้วพูดกันบ่อยมันเป็นยังไงฮะเดรัจฉานวิชา
ไอ้เดรัจฉาน เดรัจฉานวิชามันต้องถามว่าเดรัจฉานวิชานี่คือวิชาที่นอกรีต
อืม
นอกจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
อืม
มันมี หลักสูตรของเขาอยู่แล้วเดรัจฉานวิชาใช้มนต์ดำมนต์ขาวที่ว่าไปหลักสูตรเดรัจฉานวิชาก็ผิดจากการเรียนจนเป็นปอบเป็นเดรัจฉานวิชาไปเลย
ครับ
แต่ว่าสมัยนี้ก็คือเดรัจฉานวิชาน่ะถามว่าต้องดูหลักดูแนวทางในการพระปฏิบัติของเขา
อืม
คือส่วนน้อยโยม
ครับ
ส่วนน้อยอย่าเอาส่วนน้อยเพียงหยิบนิดเดียวเอามารวมกับกองใหญ่มันเป็นไปไม่ได้
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกตอนแรกก็เดรัจฉานวิชาเนี่ยมันก็มาจากหลักสูตรของเราเมื่อเราหลักเรียนกันไปเรียนกันไปเรียนกันไปเนี่ยมันก็ถ้าทางอีสานเขาเรียกว่าจับปอบไปเลย
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นในการเดรัจฉานวิชากันไป
อืม
ในการของพระแต่ของเรานี่ก็คือใช้พุทธคุณพุทธคุณก็คือมันย่อหมดแล้วในบทพระปริตนั่นแหละ
ครับ
แต่เขาถ้าเราบอกว่าพระรูปนี้เอาเดรัจฉานวิชามาใช้แสดงว่าโยมคนที่นำเสนอโยมคนที่พูดเนี่ย
ครับ
ไม่เคยสมาทานศีลห้า
อืม
ไม่เคยตั้งนะโมสามจบ
ครับ
เพราะว่าในการเสกในโยมมันนะโมสามจบนี่ก็เป็นคาถาได้นะ
อืม
ในการศีลห้ามันก็เป็นการเสกของได้
ครับ
ไตรสรณคมมันก็เสกของอยู่ในตัว
ครับ
มันก็เป็นการเจริญพระพุทธมนต์ลงไปในกองวัตถุมงคล
อืม
ก็คือเป็นเอามนต์ของพระพุทธเจ้าที่ได้ตัดออกมาเอามาใช้
ครับ อืม
ไม่ใช่เป็นเดรัจฉานวิชา
ครับ
แต่ว่าถ้าคนที่ว่าแสดงความคิดเห็นบอกว่าเอ้ยนี่คือเดรัจฉานวิชาถามว่าคนนี้คือได้ท่องนะโมสามจบไหม
อืม
แสดงว่าคุณก็รับเอาเดรัจฉานวิชาอยู่กับตัวคนอยู่แล้วคนถึงบอกว่า เดรัจฉานวิชามีกับคนอื่น
ครับ
ใช่ไหม
อืม
นี่คือต้องเอาไปคิดโยม
ครับ
คือบางคนเขายังไม่ได้เจาะอะไรกันมากแต่บางคนว่าเอ้ยคือตามเขายังไม่รู้หรอกว่าอะไรคือเดรัจฉานวิชาเดรัจฉานวิชามาจากอะไร
อืม
ใช่ไหมพุทธคุณพุทธมนต์มาจากอะไร
ครับ อืม
ถ้าเราแยกแยะออกมาเนี่ยเดรัจฉานวิชาเดรัจฉีเนี่ยมันจะออกมาอยู่เป็นของมารอยู่แล้ว
ครับ
มันอยู่กับเราถึงบอกผมถึงบอกว่าการตำหนิอะไรเราต้องมีข้อมูลก่อน
อืม ครับ
เราต้องมีหลักการพิจารณาก่อน
อืม
ไม่งั้นเราจะ บาปกับเขาไปด้วย
อืมครับๆ
เพียงแค่นิดเดียวเราก็บาปไปไม่บาปไปนโยมเราไม่รู้หรอกว่าเราไปติเตียนพระองค์นี้อาจท่านปฏิบัติด้วยทานศีลภาวนาของท่านได้ดีเอาแค่บางรูปแค่ 70-80% ในการภาวนาในการรักษาศีลในการพัฒนาวัดของเขา เขาก็เป็นบุญแล้วโยมมันมีเกาะมีสะท้อนแล้วโยม
ครับ
มีศีล200กับเราที่เรามีศีล5บางทียังไม่ครบ
อืม อืม
บางทียังไม่ครบนะ
ครับ
ศีลห้าเป็นเกาะกำแพงพระพุทธเจ้าบอกแล้วก็ศีล5ยังรักษาไม่ได้ให้รักษาไว้ทานศีลภาวนา3ข้อบางคนยังไม่ได้เลย
ครับ อืม
3ข้อ
ครับ
ใช่ไหมแค่จาก5พระพุทธเจ้าบอกแล้ว
อืม อืม
ให้รักษา5ข้อเมื่อรักษา5ข้อไม่ได้เอาง่ายเข้าอีก
ครับ อืม
ให้ภาวนาทานศีลภาวนาให้ทำ3อย่าง
ครับ
ให้การให้ทาน
อืม
การรักษาศีลการเจริญภาวนา
ครับ
ก็ยังทำไม่ได้
ยังทำไม่ได้อีก
ก็ยังทำไม่ได้
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลง ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าอะไรก็เลยต้องทำเอาดีกับไม่ดีอย่างเดียวอ่ะ
ครับเอาดีกับไม่ดี
คราวนี้
นะบุญกับบาป <chuckles> ครับ
ใช่บุญกับบาป เราต้องคิดพิจารณาด้วยอันไหนเป็นบุญอันไหนเป็นบาป
อืม อะฮะ
เอาแค่นั้นเองเมื่อตายไปแล้วเนี่ยเราจะสร้างอะไรเข้าไป
อืมเอาแค่นั้น อืม อืม
โยมตายไปแล้วเนี่ยมันไม่บอกว่ามันบางคนบอกว่าไม่สนใจหรอกเอาชาตินี้ก่อน
ครับ เอาชาตินี้ก่อน
ใช่
ใช่ครับ
เขาบอกชาตินี้บางคนชาตินี้จริงชาตินี้ยังลำบากก็มี
ครับ
เมื่อไม่ยอมสะสมบุญไว้ชาตินี้
ครับ
ชาติหน้าก็ลำบากเราก็ไม่รู้ว่าลำบากในภพในภูมิไหน
อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ในภพในภูมิไหนจะลำบากถ้าเราเปรียบเทียบกันในการตกนรกก็เหมือนการอยู่เรือนจำใช่ไหมเรามีความสุขก็เหมือนเราได้กินข้าวสังสรรค์
อืม ครับ อืม ครับ
ได้ฉลอง
อืม
อันนี้คือเรามีความสุขในการขึ้นสวรรค์
ครับ อืม
นี่คือการเปรียบเทียบให้เห็นโดยง่ายแต่คนเราบางทีสมัยนี้มันไปติเตียนไปว่าคนนู้นว่าคนนี้แต่ตัวเองไม่คือต้องหวนมาดูตัวก่อน
ครับ ครับ
คนเราถ้าจะสอนตัวเราได้ต
อืม้
องสอนตัวเราก่อน
อืม
ต้องสอนดูก่อนแล้วเราเคยเดินมาไหม
ครับ
เราเคยพลาดมาไหม
อืม
ถ้าเราเคยพลาดเนี่ยเราสอนคนอื่นเราคนนั้นจะได้ประสบการณ์จากเราเพราะเราพลาดมาแล้ว
ครับ อืม
มันเป็นประสบการณ์เมื่อเราไปสมัครงานนายโยม
ครับ
เขาจะถามมีประสบการณ์ในการทำงานไหมใช่ไหมเพราะเขาจะเอาประสบการณ์ในการทำงานเพราะเราได้พลาดมาแล้ว
อืม ครับ อืม
มันไม่ต้องมาสอนอะไรง่าย
ครับ
การเหมือนกัน
อืม
เราก็จะได้ดูเมื่อเราดูว่าการพลาดเป็นยังไงการเพราะว่าสังคมสมัยนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะเลยโยมในการตำหนิติเตียนเพราะมันตำหนิติเตียนในโลกออนไลน์กันง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่ายมากที่สังคมตอนนี้ที่กำลังมาวู้ง่ายมากโยม
อืม อืม
พออะไรไม่ดียังไม่รู้ว่าอะไรเลย
อืม
วิจารณ์กันแล้ว
ครับ
ยังไม่สืบกันเลยว่าเอาแล้ววิจารณ์กันแล้ว
อืม
เราไม่รู้ว่า หลวงพ่อหลวงปู่หลวงพี่หลวงพ่ออันนั้นจะเป็นยังไง
อืม
เอาแล้ววิจารณ์กันหมดแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเรามาต้องมาไข้ควรมาคิดวิเคราะห์ก่อน
ครับ
ว่ามันเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมเพราะเรามาไข้ควรคิดวิเคราะห์ก่อนมาดูก่อน
ครับ อืม
เราไม่ใช่ปุ๊บพอโอ้โหเห็นเขาว่าไม่ดีไม่ดีตามแล้ว
ครับ
พอไม่ดีไม่ดีตามแล้วปุ๊บ พอวันหนึ่งความจริงมาปรากฏไอ้วจีที่เราพูดไปนั่นแหละเป็นบาปติดตัวเราแล้วโดยไม่รู้ตัว
อืม
เนี่ยคือดูไม่รู้ตัวถามว่าบาปติดตัวมาโดยไม่รู้ตัวมันจะส่งผลตอนไหน
ครับ อืม
ตอนเวลาเราเจ็บ
ตอนเจ็บ
ตอนเจ็บ
อืม
บางคนจะตายก็ไม่ตายทรมานนอนติดเตียงทรมาน10
อืม
ปี20 ปี30 ปีพูดก็พูดไม่ได้ไปไหนก็ไปไม่ได้
อืม
นี่คือการตำหนิติเตียนของคนอื่น
อ๋อ
มันมีหลายอย่างโยมในการนะบางคนเห็นไหมวิบากกรรมเกิดมาปุ๊บในชาติที่แล้วทำมาคนโยมเคยเห็นคนหัวโตๆใหญ่ๆไหม
ครับ
สมัยก่อนน่ะนั่นแหละคือบาปกรรมเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าความคิดมีแต่ความคิดเพื่อตำหนิติเตียนคนอื่น
ครับ
ข้างในนี่ไม่มีอะไรเลยนะโยมในสมองหัวใหญ่ๆอ่ะสมัยก่อนอ่ะมันจะมีเยอะนะข้างในจะมีแต่น้ำ
อืม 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 ครับ อืม
ไม่มีอะไรเลย
ครับ
ตัวก็เล็ก
ครับ
แต่คนเราเมื่อเกิดมาเห็นไหมคนเราเมื่อเกิดมาเนี่ยมีความรู้มีสติปัญญามีก่อเกิดมีสอนคนได้ถามว่าสมัยก่อนเขาทำบุญมาด้วยดี
ครับ
เขาทำบุญมาดีเขาถึงมาได้เกิดคนเราเนี่ยมีบุญมากได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้แล้วอุปัชฌาย์ก็สอนไว้แล้วเราคนเราเนี่ยมีบุญมากได้มาพบพระพุทธศาสนาแต่เราต้องตักตวงบุญกุศลนั้นให้ได้มากที่สุด
ครับ อืม
แต่คนเราบางคนสมัยนิยมมันไม่ตักตวงกันเลย
ครับ
มันเอาแต่ตำหนิว่ากัน
อืม
เมื่อตำหนิว่าแล้วก็มันก็เลยมาโจมตีเมื่อไหร่วัดจะเจริญ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มาพอมาก็เมื่อไหร่วัดก็ไม่เจริญมีแต่แบบนู้นแบบนี้ก็เราไม่ช่วยกันสนับสนุนพระพุทธศาสนา
ครับ อืม
ไม่ช่วยกันจำลงคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
เอาง่ายๆโยมเอาง่ายๆเอาแค่อาทิตย์หนึ่งเข้าวัด
อืม
รักษาศีลแค่วันพระวันเดียวอะไรเอาไว้เงี้ย
ครับ
จะเข้ากันทุกคนไหม
อืม
ผมเอาไม่มีใครเข้าหรอก
อืม
ผมถึงบอกผมถึงสอนโยมไปแบบให้ดู
อืม อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันจะได้รู้หลักการ
อืม
เมื่อคนเรารู้เนี่ยจะไม่ตำหนิไม่ติเตียน
ครับ
แล้วต้องมาคุกคีก่อนเราจะว่าใครจะอะไรใครเนี่ย
อืม
สมมติเนี่ยจะว่าผมเนี่ย
ครับ
มาหาผมก่อน
อืม
มาดูผมก่อน
ครับ
มานั่งดูสักมาสักทุกอาทิตย์หนึ่งนะ
อืม
เพราะบางคนเนี่ยลูกศิษย์ผมเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมาเนี่ยบางทีมาไม่ได้เช่าหรอกมา
อืม
ดูการกระทำของผมนะ
ครับ
ถึงบางคนมายังไม่ได้นับถือเราหรอกมาดูการกระทำเราว่าการกระทำที่เราพูดออกกับสื่อไว้เนี่ย
อืม อืม
กับการทำที่วัดเนี่ยมันถูกต้องกันไหม
ครับ
จนเขามาเจอกับตัวจนมาเขามาเชื่อกับตัวนั่นแหละเขาถึงมายอมรับเรา
อืม ครับ
คืออย่างเงี้ยได้
อืม
แต่เราต้องมาก่อนมาก่อนบางทีไม่รู้เลยไม่เคยคุกคีเลยอยู่นู่นเลยอยู่อีสานบ้างอยู่ต่างจังหวัดบ้างอยู่อะไรไม่เคยมาเลยแต่ว่าตำหนิได้ถูกต้องเป๊ะเลย
อืม
ข้อมูลแน่นกว่าเราเอง ใช่ไหม
วันเสกวันไหนวันเสกวันเสก
<laughs> อ่ะนะฮะแม่วันนี้นะครับนะก็ได้สาระมากมายเอาเป็นว่านะเสกวันไหนฮะคุณแผนนี่
เสกก็จะเสกไปเรื่อยๆโยมเพราะตอนนี้พระเอามาแล้วก็จะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเสก
ครับ อืม
ในเลิกของอธิบดีผู้มั่งคั่ง
ครับ
เสกเพื่อเป็นความเป็นมั่งคั่งเพื่อเป็นความเป็นเศรษฐีพรุ่งนี้เลิกของอธิบดีผู้มั่งคั่ง
อืม ครับ ครับ
แล้วคนนี้ก็จะเสกไปทุกวันตามวัน
อืม
ก็จะเสกไปด้วยวันของชัยชนะ
ครับ
เสกเพื่อให้มีชัยชนะ
อืม
เสกเพื่อให้มีลาภะคือโชคลาภเงินทองเสกเพื่อให้มีปิยะคือความเมตตา
ครับ ครับ
แล้วก็จะไปจัดพิธีตบท้าย สมบูรณ์เลยก็คือวันที่13กรกฎาคม
ครับ
13กรกฎาคมก็จะเสกพิธีใหญ่ในการบวงสรวงใหญ่
อืม ครับ
เชิญใหญ่แล้วก็อธิษฐานจิตปลุกเสก
อืม อืม
ในเลิก
ครับ
ก็วางไว้ให้แล้วเวลา9 นาฬิกาในการบวงสรวง
ครับ
ในการ9 นาฬิกาบวงสรวงเกิดช่วงบวงสรวงช่วงลาภะ
อืม
เป็นการบวงสรวงช่วงเงินทอง
ครับ
ให้หลั่งไหลเข้ามาการบูชาขุนแผนรุ่นนี้ก็จะได้มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา
อืม ครับ
แล้วก็ผมจะดูเวลาช่วงนั้นด้วยว่า ถ้ามันเวลามันได้ผมจะอธิษฐานจิตเดียวก่อนเลยช่วงบวงสรวงก่อน
ครับ
รอบแรก
อืม
ก่อนจะทำพิธีอธิษฐานจิตในเวลาช่วงปิยะคือปิยะก็คือเป็นเวลาของเมตตา
ครับ
ในเวลา 13 นาฬิกา
อืม
ถ้ามีเวลาช่วง9 นาฬิกาผมจะอธิษฐานจิตก่อน
ครับ
เดี่ยวโดยไม่ต้องทำอะไรคือเสกไปก่อนส่วนบวงสรวงก็บวงสรวงไปเราก็เสกไปก่อนแล้วก็ถ้าต้องดูเวลาในวันนั้นก่อน
ครับ ครับ
แต่ว่าของเนี่ย เราของเนี่ยจะต้องมาถึงก่อนมาถึงผมก่อน7 วัน
อืม
ก่อน7 วันหรือได้มากได้ไหมเพราะเราจะได้ ปรุงรสของเราไว้ก่อน
อืม
คือปรุงรสของเราเสกของเราให้หนำใจไว้ก่อนโยม
ครับ
อธิษฐานเสกของเรามันหนำใจเสร็จปุ๊บพอวันงานอธิษฐานจิตสรุปบทบาทรวมกันเป็นหนึ่งรวมกันเป็นหนึ่งเสร็จก็สมบูรณ์เรียบร้อย
ครับ
เข้าพิธีในการบวงสรวงเข้าพิธีในการบวงสรวงเสร็จเจริญพระพุทธมนต์สมโภชเสร็จเลิก
ครับอืม
เอาไปใช้จะได้ 100%
โอ
เอาให้ตามหากัน
้ ครับนะฮะเอาละฮะวันนี้นะก็ท้ายนี้ขอพรแฟนรายการหน่อยครับพระอาจารย์นะ
ครับผมก็ขอบุญกุศลนะที่คณะญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมกันบูชาพระขุนแผนก็ดีที่ได้ร่วมกันชมคลิปเนี่ยก็ดีก็ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำและบุญกุศลที่อาตมาภาพได้กระทำมาตั้งแต่บวชมาเริ่มต้นจนมาถึงณบัดนี้จงรวมกันมาเป็นภาวะปัจจัยหนุนนำให้แฟนรายการที่ได้รับชม และแฟนรายการที่กำลังจะได้รับชมต่อไปเนี้ยได้บุญได้กุศลจะคิดการใดก็ขอให้สำเร็จก็ขอให้คำว่าไม่มีจงอย่าได้เกิดแก่คนที่ได้ฟังได้ชมนี้ให้มีแต่คำว่ามีมีมีและก็มีกินตลอดไปก็ขอเจริญพรนะ
นมัสการครับ